และขอแสดงความชื่นชมต่อหน่วยงานภาครัฐทุกแห่ง รวมทั้งข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ พัฒนางานบริหาร บริการภาครัฐอย่างต่อเนื่อง
กรมการแพทย์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในฐานะอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของชาวกรมการแพทย์ทุกคนต้องขอขอบคุณชาวกรมการแพทย์ทุกท่านนะครับ รางวัลเราวันนี้เราได้2รางวัลใหญ่คือรางวัลเกียรติยศเลิศรัฐประจำปี 2568 และรางวัลคุณภาพการบริหารการจัดการภาครัฐ ประจำปี 2568 ระดับดีเด่นนะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้เป็นผลสำเร็จของชาวกรมการแพทย์ทุกท่านขอมอบให้กับทุกคนร่วมกันภาคภูมิใจในปีพุทธศักราช 2568 ด้วยกันครับ ขอบพระคุณครับ
ทีม Thailand EMT ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการได้รางวัลของกรมการแพทย์นะคะ เกียรติรางวัลเกียรติยศเลิศรัฐค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
เย้ สุดยอด สุดยอด สุดยอด